สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรนนี่มาพบกบพบกับเพื่อนๆอีกแล้วกับคอนเทนต์ใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือเรนนี่มีเรื่องเล่า ก็เป็นคอนเทนต์แบบเล่าไปเรื่อยสไตล์เรนนี่นั่นเองแหละ สำหรับเรื่องเล่า EP แรก เรนนี่ก็ขอประเดิมเล่าเรื่องที่มีความเป็นสิริมงคลกับทุกๆคนกันนะคะ ออกเป็นแนวเรนนี่มูเตลูนั่นเอง เรนนี่ว่าเพื่อนๆหลายคนเลยนะ น่าจะเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือแล้วก็ศรัทธา เพื่อสำหรับไว้เป็นที่พึ่งทางใจ ส่งเสริมกำลังใจกันแน่ๆเลยใช่ไหม เนี่ยเรนนี่จะแอบกระซิบบอกทุกคนเลยนะ ว่าเรนนี่เนี่ยเป็นสายมูตัวแม่เลยล่ะ แล้วก็จะบอกให้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรนนี่เชื่อมากๆศรัทธามากๆเป็น องค์แรกเลยนั่นก็คือ องค์พระพิฆเนศนั่นเองค่ะ แล้วก็เพื่อนๆรู้ไหมในเดือนกันยายนเนี้ยก็เป็นเดือนที่สำคัญมากๆเลย ของเหล่าลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือแล้วก็มีความศรัทธาบูชาในองค์พระพิฆเนศอย่างมากๆๆๆๆแล้วก็จะพลาดไม่ได้เลยนะ นั่นก็คือเดือนนี้มีเทศกาลคเณศจตุรถีนั่นเอง เทศกาลนี้คืออะไร และมีความสำคัญยังไง เรนนี่จะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะ เทศกาลคเณศจตุรถีถือเป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการประกอบพิธีบูชาพระพิฆเนศที่ชาวฮินดูเขานับถือกันมาอย่างช้านานเลยทีเดียวนะคะ เชื่อกันว่าในแต่ละปีเนี่ยพระพิฆเนศจะเสด็จลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อประทานพรอันสุดวิเศษแก่ผู้บูชาสักการะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนา ธุรกิจการงาน ความมั่งคั่งร่ำรวย สติปัญญาอันเฉลียวฉลาด ศิลปะวิทยาการทุกแขนง สุขภาพร่างกายและจิตใจ ขจัดปัญหาและความหายนะ รวมไปถึงการนำมาซึ่งความสุขสถาพรนั่นเอง โดยเทศกาลนี้จะจัดยาวนานกันถึง 10 วันเลยทีเดียว โดยจะเริ่มต้นในเดือนบาดรา ไม่รู้เรนนี่อ่านถูกหรือเปล่านะ หรือเดือน 6 ในปฏิทินฮินดูนั่นเอง ซึ่งปีเนี้ยปี 2564 ก็ตรงกับวันที่ 10 กันยายน ถึงวันที่ 20 กันยายนนั่นเองค่ะ โดยในเทศกาลนี้นะ ถ้าเป็นที่ประเทศอินเดียเลย เขาจะจัดให้มีการสร้างเทวรูปองค์พระพิฆเนศขึ้นมา โดยมีตั้งแต่ขนาดเล็ก ไปจนถึงองค์ที่มีขนาดใหญ่มาก สูงหลายเมตร จากนั้นก็จะมีการอัญเชิญองค์พระพิฆเนศขึ้นรถขบวนที่ตกแต่งประดับประดาอย่างสวยงาม แห่เฉลิมฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้สักการะ แล้วก็ในแต่ละปีเนี่ยจะมีประชาชนนับล้านล้านคนจากทั่วโลก มาเข้าร่วมพิธีกันอย่างท่วมท้นล้นทะลักกันเลยทีเดียว และตลอดเวลา 10 วันในช่วงเทศกาลคเณศจตุรถีนี้ ผู้ที่ศรัทธาก็จะทำการสักการะและประกอบพิธีบวงสรวงอารตีบูชาไฟ เพื่อขอพรจากองค์พระพิฆเนศจนถึงวันส่งเสด็จ ด้วยการอัญเชิญองค์เทวรูปพระพิฆเนศนั้น ลงสู่แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เช่น แม่น้ำคงคา แม่น้ำสุรสวดี หรือที่ทะเลนั่นเอง เพื่อส่งพระองค์สู่สวงสวรรค์ และสำหรับผู้เคารพศรัทธาในประเทศไทยนั้น โดยส่วนใหญ่ก็จะทำพิธีบูชากันที่บ้านจนครบ 10 วันเช่นกันค่ะ แต่ว่าถ้าหากไม่สะดวกในการทำพิธี ก็มักจะไปกราบไหว้บูชาองค์พระพิฆเนศกันตามสถานที่เคารพต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันแรกของเทศกาลเลยนะคะ ซึ่งหลายคนก็ให้ความสำคัญมากๆในวันนี้ แต่ถ้าหากไม่สะดวกจริงๆ เราก็สามารถหาเวลาไปกราบไหว้บูชาท่านวันไหนก็ได้ภายใน 10 วันนี้ ก็จะได้รับพรอันประเสริฐเช่นกันค่ะ และสำหรับคนที่ยังไม่เคย และอยากทำพิธีเองที่บ้าน เรนนี่ก็จะมาสรุปวิธีการบูชาพระพิฆเนศเนื่องในเทศกาลคเณศจตุรถีมาให้ฟังกันแบบง่ายๆนะคะ อันดับแรกเพื่อนๆก็ต้องมีองค์เทวรูป ตัวแทนองค์พระพิฆเนศก่อนนะคะ องค์เล็กองค์ใหญ่ได้หมดเลย และสำหรับคนที่มีองค์ท่านเยอะๆหลายๆองค์ ก็ทำตามนี้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้องจัดเตรียมองค์เทวรูปก่อน โดยก่อนที่จะเริ่มวันแรกของเทศกาลก็ให้ทำความสะอาดองค์พระพิฆเนศในบ้านทั้งหมดให้สะอาด รวมถึงทำความสะอาดหิ้งบูชาให้เรียบร้อยด้วย จากนั้นก็เลือกพระพิฆเนศมา1องค์จากที่มีอยู่ในบ้าน โดยเลือกองค์ที่ขนาดไม่ใหญ่มากทำจากวัสดุที่โดนน้ำได้ เช่น หิน โลหะ ทองเหลือง สำริด หรือเรซิน ไม่ควรเป็นเทวรูปไม้แกะสลัก เทวรูปปูนปั้น ดินปั้น หรือเทวรูปที่มีการตกแต่งประดับด้วยคริสตัลหรือพลอย เพราะอาจจะทำให้เสียหายได้ องค์ที่เลือกมานี้เราจะเรียกว่า องค์บูชา เพื่อมาทำการสงสนานหรือส่งน้ำนั่นเองค่ะ อันดับที่2 จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการบูชา นั่นก็คือ ธูปหรือกำยาน พร้อมกับกระถางธูป โถกำยาน เทียน2เล่ม ซ้าย ขวา หรือถ้ามีตะเกียงน้ำมันก็ได้นะคะ โต๊ะเพื่อเตรียมเป็นโต๊ะประดิษฐาน หรือโต๊ะสำหรับตั้งเทวรูปนั่นเอง อันดับต่อไปก็เตรียมอ่างหรือชามใบใหญ่หรือถาด เพื่อนำเทวรูปองค์บูชามาประทับลงไปรอรับการสงสนาน อันดับ 3 จัดเตรียมเครื่องสังเวย อันดับแรกเป็นน้ำปัญจอมฤต ได้แก่ นมจืด นมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต เนยกี อันนี้เป็นเนยอินเดียนะ น้ำผึ้ง แล้วก็น้ำสะอาด ต่อไปก็เป็นผงศักดิ์สิทธิ์สำหรับการบูชาองค์พระพิฆเนศ ผลไม้มงคลตามแต่จัดมาเลยในเทศกาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย มะพร้าว มะม่วง ทับทิม ส้ม ขนมหวานไม่ใช้ขนมที่มีส่วนผสมของไข่ โดยขนมที่มีตำนานบอกว่าองค์พระพิฆเนศชอบมากโปรดปรานสุดๆ นั่นก็คือ ขนมลาดูโมทกะนั่นเอง อันดับต่อไปก็ต้องเตรียมน้ำสะอาดและนมสดสำหรับถวายด้วย ดอกไม้สีสันสดใสต่างๆ เรนนี่แอบกระซิบบอกเลยนะ ดอกไม้ที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานมากเป็นพิเศษก็คือ ดอกชบาสีแดงแล้วก็ดอกดาวเรืองนั่นเอง แล้วก็มีเตรียมเมล็ดข้าวสาร เมล็ดถั่วธัญพืชต่างๆ รูปปั้นหนูมูสิกะ แล้วก็เครื่องประดับตกแต่งองค์เทพ ทั้งผ้าคล้ององค์เทพ สร้อยกำไล เตรียมไว้ให้พร้อมเลยนะคะ เมื่อเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็มาเริ่มพิธีบูชากันเลยจ้า เริ่มแรก อัญเชิญองค์เทวรูป องค์บูชาที่เราเลือกแล้ว ที่สามารถโดนน้ำได้นะคะ ลงไว้ในถาดหรืออ่างที่เราเตรียมไว้ จากนั้นก็ถวายน้ำปัญจอมฤต โดยอันดับแรกก็คือถวายน้ำสะอาด โดยวิธีถวายก็คือ เทน้ำลงที่องค์บูชาจนชุ่มเลย จากนั้นก็เทถวายนมจืด ตามด้วยนมเปรี้ยวหรือโยเกิร์ต แล้วก็เป็นเนยกี เนยกีเนี่ยเทลงไปที่เล็กน้อยตรงเท้าก็ได้นะคะ แล้วก็ตามด้วยถวายน้ำผึ้ง จากนั้นก็ถวายน้ำสะอาดอีกทีนึง แล้วก็ถวายผงศักดิ์สิทธิ์ให้โรยไปที่องค์บูชานั้นเลยนะ เสร็จทั้งหมดนี้แล้วก็ถวายน้ำสะอาดอีกทีนึง ล้างองค์บูชาให้สะอาดหมดจด เช็ดด้วยผ้าสะอาดให้แห้ง ในระหว่างที่ทำการถวายน้ำอมฤตนั้นนะคะ ก็ให้ตั้งจิตถึงองค์พระพิฆเนศ อัญเชิญท่านมาประทับที่องค์บูชา แล้วก็สวดมนต์บูชาตามที่ตัวเองท่องได้เลยค่ะ เมื่อทำทั้งหมดนี้เสร็จแล้ว ก็นำองค์พระพิฆเนศไปตั้งที่โต๊ะบูชาหรือที่หิ้งที่เตรียมไว้ ถวายดอกไม้ ขนม ผลไม้ ข้าวสาร ธัญพืช หนูมูสิกะ เครื่องประดับตกแต่งต่างๆ ตกแต่งโต๊ะบูชาหรือหิ้งให้สวยงามไปเลย จากนั้นก็จึงถวายควันและไฟ ซึ่งก็คือธูปหรือกำยานนั่นเองค่ะอ้อมีเทียนด้วยนะ เสร็จแล้วก็สวดมนต์บูชาองค์พระพิฆเนศตามที่ตัวเองถนัดและท่องได้เลยค่ะ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรจากองค์ท่าน สุดท้ายจึงจะเป็นการทำอารตีบูชาไฟนั่นเอง เมื่อเสร็จพิธีอารตีบูชาไฟแล้ว ก็เป็นการเสร็จสิ้นพิธีบูชาทั้งหมดแล้วล่ะค่ะ รอจนธูปหมดจึงลาของถวาย กลับมารับประทานหรือนำไปแจกจ่ายก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่สะดวกที่จะทำพิธีที่บ้าน หรือไม่มีองค์บูชาท่านที่บ้านนะคะ ก็สามารถไปตามเทวสถานต่างๆได้ ซึ่ง EP หน้า เรนนี่จะมาแนะนำกันว่า มีองค์พระพิฆเนศที่ไหนให้เราไปบูชากันได้บ้างนะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อยากให้เรนนี่มีเรื่องเล่า มาเล่าเรื่องสไตล์เรนนี่แบบนี้ให้ฟังกันบ่อยๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เรนนี่ด้วยนะ วันนี้เรนนี่ไปก่อนแล้ว บ๊ายบายค่ะ